วันนี้น้ำแรงมาก โอ้ย ไม่ไหว ไม่สมบูรณ์จริงๆ ไม่ work ครับ นาวโอพี ใต้น้ำ พอๆกับเกาะสุรินทร์ เกาะมังกร สวยกว่ามากเลย ไปแล้วไปแล้วคนแข็งแรงไปแล้ว ว้าว วันนี้แดดสวยมาก ว้าว คนอื่นเขาลงกันไปหมด แต่วันนี้ไม่ไหว แรง โอ้ยเพลียมากเลยจากเมื่อวาน ตอนนี้มีแต่คนแข็งแรงลงไป นิกกี้ลอยตามเข้าไปแล้วครับ อยู่นู่น อยู่ตรงปลายเกาะ รอดูวิดีโออย่างเดียวแล้วกัน จากนิกกี้ ว้าว